สวัสดีครับผม ผมช่างเต่าบางปะกงครับ เดี๋ยวมาว่าด้วยเรื่องโตโยต้าดูโตโยต้า ดี โฟร์ ดี นะครับ ที่ว่าเอ่อทำมาแล้วแล้วทำไมมันเอ่อผมต้องมารื้อทำใหม่นะครับ เป็นโตโยต้าเป็นชุดของ เอ่อ สอง เค ดี นะครับ เป็นเครื่อง common rail นะครับ เกี่ยวกับระบบเอ่อที่ เออมันทำงานด้วยระบบกลไกและสั่งงานด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างที่ว่ามันผมจะต้องมารื้อใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่มาดูตั้งแต่อันนี้เปลี่ยนปลายมาแล้วนะครับ เป็นของเดียวไฟนะครับ ปลายเข็มมันแรกเลยดูอันแรกนะครับ เข็มมันสึกหมดแล้วดู ดูปลายเหมือนกันเข็มมันสึกหมดแล้วเข็มมันไหม้หมดเลยนะครับ ทุกทุกทุกปลายนะครับ อันนี้ให้ดู มาดูเกี่ยวกับปลายก่อนเพิ่งจะทำมานะครับ อันนี้เยอะมากครับปลายใช้ไม่ได้แล้ว แล้วก็ที่ว่าเพิ่งไปทำมา เออ แต่ข้างในยังดำปีเลย นะครับ ดำมากเลยนะไอ้ดำๆเนี่ยครับ ครับมันสกปรกมากเลยเห็นไหม สกปรกมากครับทุกชิ้นเลยครับ ทุกชิ้นเลย แม้กระทั่งในตรงนี้ครับเหมือนกัน เหมือนกันทุกต้นนะครับ ผมก็เลยต้องมารื้อทำใหม่นะครับ เห็นไหมทุกชิ้นดำหมดที่บอกว่าทำมาแล้วนะครับ ผมถึงไม่เชื่อใครไงเวลาผม จะแก้งาน นะครับ เพราะผมก็ต้องต้องรื้อได้ตัวเห็นด้วยตาผมเอง เริ่มรื้อใหม่นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนปลอกให้ใหม่ ครับเพราะปลอกมันหมดสภาพ แล้วก็เป็นราง รางตัวนี้ก็ไปเอาของหัวฉีดมาใส่นะครับ ก็มันก็ใช้ได้อยู่แต่สภาพมัน มันไม่โอเคอยู่นะ ดูจากสภาพข้างใน นะครับ ไอ้สวิตช์รางมันไม่ได้เสียอะไรหรอก แต่มันสกปรกแล้วก็ นะครับ ดูข้างใน ครับ ดูข้างใน นะครับ ที่ว่าผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ นะครับ ผ่านการซ่อม ตอนนี้ก็ซ่อมเครื่องมาหมดแล้ว ก็ไม่จบนะครับ ก็ต้องมีว่างการเรื่อง ตรวจรื้อตรวจเช็คใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นของ โตโยต้า ดี โฟร์ ดี นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอะไรใหม่ ที่ นะครับ โอเค จบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม